จริงๆผมก็ต้องออกตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์หรืออะไร เรื่องความหมายหรือว่าเบื้องลึกอะไรนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า วัดป่าสักนี้รายละเอียดอะไรเป็นยังไงก็รู้คร่าวๆนะครับรู้คร่าวๆว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่3นะพระเจ้าแสนภูนะของราชวงศ์มังรายนะครับ คือเชียงแสนเนี่ยในอดีตนะผมเข้าใจผิดมาตลอดเลย ว่าเชียงแสนน่าจะเก่ากว่าเชียงใหม่อะไร มารู้ทีหลังว่าสร้างหลังจากที่มีเชียงใหม่แล้วนะครับเจดีย์องค์นี้ก็ถือว่าเป็นเจดีย์องค์สำคัญนะครับว่ามีพระบรมสารีริกธาตุนะฮะกระดูกตาตุ่มของพระพุทธเจ้านะครับอยู่ข้างในนะครับแต่เป็นเจดีย์ร้างไว้แล้วเนาะก็กลายเป็นเจดีย์ที่สำหรับ ท่องเที่ยวอะไรไปนะครับคนก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับแต่เจดีย์องค์นี้ถือว่าเป็นเจดีย์ที่งดงามแล้วก็สวยงามที่สุดนะครับท่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีถึงกับกล่าวไว้ว่าถ้าสมมุติว่า เกิดแผ่นดินไหวในเชียงรายเนี่ยครั้งใหญ่แล้วก็ทุกอย่างล่มสลายไปหมดนะครับแล้วก็เจดีย์วัดป่าสักองค์นี้ยังอยู่ ก็เท่ากับเชียงรายเนี่ยยังไม่ได้สูญเสียอะไรไปนะท่านยกย่องว่าเจดีย์องค์นี้ถือว่า เป็นเจดีย์ที่สุดยอดนะครับเจดีย์วัดป่าสักก็เป็นงานสำคัญของผมชิ้นหนึ่งนะครับผมวาดอยู่หลายรูปมากนะครับแล้วก็รูปสำคัญของผมก็คือเป็นวิทยานิพนธ์ของผมตอนเรียนปริญญาโทอยู่ที่ศิลปากรนะครับผมทำอยู่3ชิ้นชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายของผมเลยครับด้วยความงดงามหรือว่าสวดทรงเนี่ย ของวัดป่าสักเนี่ยถือว่าเป็นเจดีย์ที่พิเศษมากนะครับคนที่เรียนศิลปะเนี่ยแนวของผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดหรือว่าทำงานเกี่ยวกับวัดความงามนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่งดงามนะครับแล้วก็สมบูรณ์นะมีลวดลายที่หลงเหลือค่อนข้างดีนะครับดีกว่าวัดอื่นๆนะครับในเชียงใหม่หรือว่าวัดเชียงใหม่ที่เก่ากว่าหรือว่าอะไรเนี่ยสวดทรงอะไรเนี่ยพอผม มาเห็นองค์นี้นะครับแล้วก็บวกกับผมเป็นคนเชียงรายนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าชิ้นนี้ต้องเป็นชิ้นที่ ดีที่สุดของผมนะครับที่ผมมุ่งมั่นตั้งใจทำนะครับเป็นผลงานที่ผมเก็บรายละเอียดเยอะมากแล้วก็หาข้อมูลเยอะจากหนังสืออะไรต่างๆผมค้นคว้านะครับบางส่วน ก็หายไปหมดครับคือสืบไม่ได้เลยว่าเป็นยังไงแต่ก็อาศัยเจดีย์องค์อื่นมาประกอบนะก็ใส่ลวดลายเพิ่มเติมนะครับมีการทำถ้า คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นงานของผมชิ้นนี้แล้วนะครับผมก็พยายาม ทำให้สมบูรณ์ที่สุดสมมุติว่าตอนนั้นนะมันจะเป็นยังไงอะไรนะผมก็ แกะลวดลายต่างๆนะครับพอดี เจดีย์วัดป่าสักเนี่ย บางจุด บางมุมมันเหลือแบบไม่เหมือนกันนะครับเราก็ยังพอมาประติดประต่อ ผมก็เลยสามารถสร้างขึ้นมาเป็นลวดลายหรือว่าเป็น เจดีย์ออกมาได้นะครับบางส่วนก็ยังอยู่ที่ในพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ทรงของเจดีย์วัดป่าสักเนี่ยเป็นทรงปราสาทนะครับ เท่าที่ผมได้ไปศึกษามาเนี่ยก็เห็นอยู่ประมาณ3ที่นะครับที่คล้ายๆกันนะเห็นที่ลำพูนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ที่สุโขทัยนะครับเป็นเจดีย์บริวารของวัดมหาธาตุอะไรสักอย่างนะครับน่าจะอยู่ด้านข้างมีทรงคล้ายๆคล้ายๆอย่างนี้เลยครับอิทธิพลน่าจะได้มาจากพุกามด้วยครับของพุกามก็มีเจดีย์ลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ที่เจดีย์ องค์นี้นะครับที่ได้รับยกย่องเพราะว่าหนึ่งคือสวดทรงนะครับเราจะเห็นว่าสัดส่วนคือความลงตัวนะครับแล้วก็ มีซุ้มด้านล่างนะที่งดงามครับเพราะปกติในล้านนาเนี่ยเราจะไม่ค่อย ได้เห็นอะไรที่มันยิบยับหรือว่า ละเอียดขนาดนี้นะครับเจดีย์ล้านนาก็จะเป็นทรงที่ไม่ได้ ใหญ่ก็ใหญ่ครับก็ไม่มีลวดลายอะไรมากนะแต่องค์นี้ครับ เป็นเจดีย์ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ มีลวดลายที่ค่อนข้าง ละเอียดมากๆเลยครับ น่าจะละเอียดที่สุดนะครับเท่าที่ได้เห็นมานะครับดีใจแล้วก็ยินดีมากนะครับที่ นักศึกษาจะเอาผลงานของผมนะครับไปต่อยอดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ทำให้เหมือนว่าเจดีย์องค์นี้ฟื้นคืนขึ้นมาหรือว่า เห็นในมิติมากขึ้นกว่าที่ผมเห็นนะครับคือปกติคนทั่วไปก็จะเห็นเป็นซากปรักผักพังหรือเห็นเป็นเก่าๆผมเป็นศิลปินนะครับก็มีหน้าที่ที่ ดูแล้วก็วิเคราะห์และจินตนาการออกมาเป็นรูปนะครับให้สมบูรณ์แบบนะครับว่า องค์จริงถ้ายังอยู่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็นำจินตนาการนำความรู้ต่างๆมาประมวลแล้วก็ถ่ายทอดออกไปนะครับแล้วผมก็น่าจะฝากไว้กับนักศึกษาทุกท่านนะครับว่า ต่อยอดของผมให้มีชีวิตขึ้นมานะครับผมก็จะรอดูนะครับคือมันยังพอเหลือบางมุมที่มันยังเดาได้แต่บางส่วนที่มันหายไปจริงๆอ่ะเราก็จะใช้เจดีย์องค์อื่น
ใช้เจดีย์องค์อื่นก็คือ
ที่ในยุคสมัยเดียวกันหรือว่าอะไรพวกนี้ครับเอามาเดาเอาว่าจริงๆลักษณะลวดลายไทยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ จะมีองค์ประกอบที่ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับลายบัวคว่ำบัวหงายอะไรพวกนี้ครับเราก็จะเดาว่าอ๋อเชียงแสนถ้าบัวคว่ำบัวหงายลายเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาตรงนั้นมาใส่ตรงนี้อะไรเงี้ยย้ายที่ ก็เดาเอาจากลวดลายเจดีย์ ในยุคเดียวกันลักษณะศิลปะมันจะเหมือนส่งอิทธิพลเนาะถ้าสมมติว่าในยุคนี้มันฮิตอะไรอย่างเงี้ย งานวาดงานอะไรก็เหมือนงานเพลงฮะถือว่าเพลงตอนนี้ตอนยุคก่อนเป็นล็อกเนี่ยยุคนี้เป็นอะไรฮิปฮอปอะไรพวกนี้คือมันก็จะเป็นอย่างนั้นศิลปะก็เหมือนกันศิลปะก็จะเป็นยุคเหมือนกันก็จะฮิตก็จะระบาดไปทั่วครับก็จะได้รับความนิยมจากเมืองใหญ่ไปส่งอิทธิพลไปเมืองเล็กอะไรพวกนี้ครับ น่าจะมีสีนะผมว่า บางอันเนี่ยที่เมื่อก่อนเคยดูกันมันมีคราบ ของการลงรักปิดทองอ่ะคงไม่ได้ใส่ สีสดใสอะไรผมว่ามันน่าจะประมาณ สีขาวแล้วก็ปิดทองอ่ะผมปูนตำปูนที่มันเป็นสูตรโบราณ ที่เดี๋ยวนี้ บางที่เขาก็ยังใช้อยู่นะครับปูนที่ผสมกันหลายสูตรมากครับที่ไม่ได้เป็นปูนซีเมนต์นะครับเป็นปูนสูตรโบราณนะครับปูนตำปูนหมักต้องเอามาหมักต้องมาอะไรเงี้ยจะเป็นผมไม่ได้ชำนาญเรื่องนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะเป็นตัวการนะฮะการตัวที่อ้าปากแล้วก็จะเป็นสิงห์ฮะ คือในเจดีย์ปราสาทเนี่ยจะเห็นเป็นสิงห์เป็นตัวการแล้วก็ เป็นพญานาคครับจะมีอยู่ประมาณ สามอย่างครับ ไม่เห็นหงส์ไม่เห็นอะไรนะฮะไม่ค่อยเห็น ฮะ ลวดลายตรงมุมเหมือนจะมีพญาครุฑมีอะไรฮะถ้าไปดูในพิพิธภัณฑ์นะครับคือตอนนั้นทางล้านนานี่ กับพม่า คือเป็นอันเดียวกันนะเพราะว่าถูกคือคนล้านนาเนี่ย
ครับ 200 ปีนะ
จะไม่ค่อยแข็งแรงคือไม่ใช่ชาตินักรบอ่ะคือตัวก็ไม่ดูไม่ค่อยใหญ่เนาะน่าจะ
จริง
เมืองไหนแข็งก็อยู่กับเมืองนั้นอ่ะ
ๆจริงเขาบอกว่าคนล้านนามีความรู้สึก เป็นพี่น้องกับพม่ามากกว่ากรุงศรี
มากกว่ากรุงศรีอ่ะอ๋อ
เพราะว่า 200 ปีที่อยู่กับพม่า
300อ่ะ 300
300ละ 300
ก็น่าจะมากกว่านะเพราะว่า จริงๆอ่ะ ล้านนาถูกบวกเข้ากับ
ใช่ใช่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
ไทยแค่200กว่าปีเองเนาะเนี่ยมุมนี้ยังมีลายอยู่เลยครับเนี่ยครับเนี่ย
ค่ะใช่อ๋อใช่ค่ะ
แสดงว่าต้อง เนี่ย มัน
เหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันว่า
คือพอทรงซุ้มอย่างเงี้ยเราก็จะเดาได้ว่ามันต้องมีอย่างนั้นแน่
อ๋อใช่ค่ะใช่เลย
ใช่ไหมครับคืออยู่ดีๆมันถ้ามีซุ้มนะ เนี่ยมีเทวนอกจากเทวดานอกจากมีองค์ตรงนี้แล้วตรงเสาก็มีนะงานผมก็วาดไว้ ผมก็จะเห็นร่องรอยอย่างเงี้ยอ๋อมีเทวดาเราก็จับใส่ทุกเสาเลยเพราะว่า เสานี้มีเสาอื่นก็ต้องมีครับ
มีซุ้มประตูโขงหมดเลย แต่ละอัน
สวยมากคือเสาเนี่ยมีเทวดาประจำความสุดยอดของล้านนาไปดูที่วัดเจ็ดยอด เทวดาไม่เหมือนกันสักองค์นะครับลวดลายผ้ายืนรอบเจดีย์เจ็ดยอดนะครับ เนี่ยดูเรายังดูเดาๆได้เนี่ยทรงไม่เหมือนกันเลยฮะ มีเทวดาอยู่ตรงวัด กู่เต้าวัดปู่เจ้านี่อีกนะแต่ค่อนข้างจะ หายไป
ครับ
แต่มันยังเหลืออยู่ครับถ้าจะอ้างอิงเทวดาไปดูวัดนี้ได้วัดของเชียงแสนเนี่ยครับ ถ้าทำออกมานะโอ้คือฮาแน่ น่าจะ ผมเขียนนี่ยากมากคือเป็นงานชิ้นที่โหยากแล้วผมทุ่มเทมากงานชิ้นเนี้ย
น้ องเครียดแล้ว
ครับเพราะว่าอย่างวัดอื่นน่ะมันก็ไม่ได้ มีอะไรมากแล้วมันค่อนข้างสมบูรณ์
ใช่
คือเราแค่ลอกมาแต่อันนี้มันเหมือนแล้วเราต้องจินตนาการด้วยแล้วเราต้องไปหาข้อมูลแล้วก็เดา
ครับ คาดเดาอะเนาะ ด้านล่างนี่ก็ เดาไม่ได้เหมือนกันนะว่า
โหนี่เดายากครับ
อาจจะเป็นฉาบเรียบเนาะ
ต้องเรียบน่าจะมีลายอยู่นะผมว่า
ผมเห็นงานอาจารย์ใส่เหมือนเป็นดอกเป็น
ผมใส่ลายหมดเลย
นะครับ
ดอกอยู่ตามพวกแบบ
อ๋อเป็นดอก
เป็นดอก
ช่อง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 
เป็นดอกอย่างนั้นนะครับข้างบนนะ
ครับ
คือข้างในก็จะมีดอก
อ๋อแต่ว่าไอ้ช่องเนี้ยน่าจะเป็นที่วางธูปวางกระธูปกระถางเนาะ
ครับ ครับ
หรือว่า
อ๋อไม่แน่ใจฮะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
มันลึกมากเนาะ
เนี่ยไอ้ช่องนี้
มีสิทธิ์
หรือไม่อาจจะให้วางพุทธรูปอะไรก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เผลอๆมันอาจจะมีอะไรก็ได้แต่ผมใส่เป็นดอกใส่เป็นดอก
อาจจะเป็นพุทธรูป พุทธรูปหรือวางดอกวางอะไรบูชาสักการะ
ลายหัวเสานะเห็นไหม เราก็จะรู้ว่ามันมีลายอยู่ใช่ไหม เนี่ย
ผมกำลังมองอยู่
นั่นน่ะ
มันก็จะคล้ายๆกับ
มันก็คล้ายกันลายมันมีไม่กี่อย่างหรอกลายไทยเนี่ย
อ่า
มันก็มีบัวคว่ำบัวหงายอะไรกระหนกหางไหลอะไรพวกนี้มันก็จะ ปนกันไปปนกันมาสับไปสับมาแล้วมันกลายเป็นมวล
เห็นขอบป่ะก็สรุปคือมันคงมีลวดลายทั้งหมดอ่ะ
มี
เห็นว่าหัวก็มีอยู่ว่า
หมด
มันไม่ได้แบบเรียบ
มันไม่มีเรียบเจดีย์องค์นี้ไม่เรียบ
มันไม่เรียบ
ผมเข้าใจว่ามันไม่เรียบ
มันลายทั้งหมดเลย
ผมเลยใส่ลายหมดเลยเพราะว่าผมเข้าใจว่า ข้างบนโอ้โหลายข้างล่างเรียบมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเจดีย์อันเนี้ยน่าจะทรงเครื่องแบบ
ใช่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 
อลังการหรูหราเลยครับคือแบบสุดยอดเจดีย์เลยอ่ะ